สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาดูไอ้ตัวนี้ครับเป็นเครื่อง328จีนนะครับ E 328นะครับตัวนี้เราจะแปลงคาบูให้เป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับหลังจากที่มันเป็นคาบูลูกลอยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนการแปลงของผมตัวนี้นะครับผมจะทำการเจาะนะครับเจาะไอเสื้อสูบนะครับเพื่อเราจะเอา แรงอัดแรงดูดจากแข้งไปกระตุ้นผ้าปั๊มนะครับตัวนี้แล้วมีบางคนนะครับที่เขาทำถังบนแล้วเขาไม่ต้องเจาะก็คือบากตรงไอแปลนไอดีครับตรงนั้นก็โอเคนะครับสำหรับที่เป็นถังบนแต่ตัวนี้เผื่อใครจะ ทำเป็นแนวทางในการทำถังล่างครับนะครับเราต้องเจาะตัวนี้ให้ทะลุถึงกันนะครับที่ผมเอาไขควงเสียบเนี่ยครับ เพราะว่าไอ้เสื้อสูบบางรุ่นนะครับมันจะไม่มีรูตรงนี้ให้นะเราต้องทำการเจาะให้มันทะลุถึงกันนะครับ เสื้อตัวนี้รู้สึกว่าจะหลวมแล้วก็เป็นรอยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ผ้าปั๊มดูถ้าเกิดว่าใส่คาบูเดิมนี่น่าจะเดินเบาไม่ได้แล้วก็เวลาใส่กองตัดน่าจะดับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูกันที่แข้งเครื่องครับตัวแข้งตัวนี้มันจะมีรอยบากเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้มันจะไปรับกับช่องรูข้างบนนะครับที่เมื่อกี้ที่เราเจาะ ตรงเสื้อสูบอะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะเอาลม ในห้องอัดเนี่ยครับทั้งแรงดูดแรงอัดอะไรพวกนี้ผ่านช่องตรงนี้ขึ้นมานะครับช่องตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จะไปเจอพอดีกับพอเราปิดปะเก็นแล้วตัวนี้ปะเก็นมันจะเว้าให้นะครับมันจะเว้าแล้วก็ไปเข้ากับเสื้อสูบตัวที่เราเจาะไว้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีรอยเว้าของไอ้ปะเก็นนะครับเดี๋ยวเราผมจะมาให้ดูครับเนี่ยครับเห็นไหมพอรูตรงเนี้ยนะครับรูของแข้งตรงเนี้ย เนี่ยพอเราสวมเสื้อสูบไปปั๊บนะครับมันจะมาตรงกับไอ้ตรงเสื้อสูบครับรูแข้งนะครับตรงเนี้ยเนี่ยมาเจอกับตรงนี้นะครับ ก็พวกลมดูดลมอัดอะไรในห้องแข้งอ่ะมันก็จะผ่านช่องตรงนี้มาแล้วก็ไปกระตุ้นไอ้พวกผ้าปั๊มของเรานะครับให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วไปดูกันครับ เนี่ยครับหน้าตาประเก็นก็จะประมาณนี้นะครับประเก็น328นะครับพอเราใส่ไปมันก็จะรับกับส่วนเว้าส่วนนี้พอดีนะครับเวลาเราใส่มันก็จะสามารถทะลุถึงกันได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเครื่องไปเลยนะครับการประกอบก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับการประกอบก็เหมือนประกอบทั่วไปแต่ผมจะข้ามไปเลยนะครับพอข้ามประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบคาบูแล้วดูเครื่องกันเลยดีกว่าครับ หลังจากเราใส่พวกเสื้อสูบลูกสูบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการยึดน็อต4ตัวนะครับตัวนี้ยึดน็อตระหว่างเสื้อเข้ากับแข้งเครื่องนะครับ4ตัวนะครับเป็นน็อต หกเหลี่ยมนะครับเบอร์4ตัวนี้เดี๋ยวเราทำการไขเข้าไปนะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์4ไขนะครับตัวนี้ พอไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอเราประกอบเสร็จแล้วหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับประกอบเสร็จแล้วนะครับ ลองหมุนลองเช็คดูนะครับว่าฝืดไหมว่าหมุนได้คล่องไหมนะครับมีอะไรติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะไป ประกอบ แป้นคาบูเข้ากับตัวคาบูแล้วก็ลองเครื่องกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ จะมาทำการประกอบแป้นมีเนียมกันก่อนนะครับตัวนี้แป้นมีเนียมนะครับผมทำการเจาะเรียบร้อยนะครับ ก็เกิดว่าถ้าบางคนไม่ใช้สายแบบนี้ก็สามารถเจาะไล่ให้ลมมาอีกรูหนึ่งได้นะครับแต่ว่าผมว่าใส่สายมันง่ายกว่านะครับ ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็ทากาวบอลเข้าไปนะครับ ทากาวบอลไปบางๆนะครับแล้วก็วางประเก็นไป1ชั้นครับประเก็นตัวนี้เราตัดมาแล้วนะครับวางไปเลยครับ1ชั้นเป็นประเก็นที่รองระหว่าง ไอ้แข้งเครื่องกับแป้นมีเนียมที่เราตัดมานะครับตัวนี้วางเข้าไปครับ แล้วก็ทากาวอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็วางไอ้แป้นมีเนียมลงไปนะครับ ตัวนี้แป้นมีเนียมเนี่ยเราก็ต้องทำการวัดให้รูมันตรงนะครับเพราะว่าเวลาเราไขน็อตเข้าไปเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าวัดรูไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงกันนะครับมันก็จะเวลาเราใส่อ่ะมันจะใส่ไม่ได้นะครับกับหน้าแปลนนะครับตัวนี้ หน้าแปลนตัวนี้นะครับเราก็ต้องทำการไอตัวแรกน็อต2ตัวแรกที่ยึดอ่ะเราก็ต้องทำการคว้านให้หัวน็อตมันหลบลงไปในแป้นคาบูก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราลองประเกนอีกแผ่นหนึ่งอ่ะมันจะได้ไม่นูนขึ้นมามันจะได้ไม่ดันประเกนนะครับตัวนี้ก็จะได้ลงสนิทนะครับ ก็คือว่าเราก็ต้องคว้านให้หลบหัวน็อตลงไปนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับพอเราไขน็อตแล้วมันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ครับคือมันหลบน็อตจะหลบลงไปเวลาเราวางประเกนอีกชั้นหนึ่งอ่ะมันจะไม่ดันขึ้นมานะครับมันก็จะเสมอราบเรียบไปเลยนะครับตัวนี้เราก็ทาประเกนอีกหนึ่งตัวครับ ไม่ใช่ประเกนนะครับทากาวบอลนะครับแล้วก็วางประเกนทับไปอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ นี่ครับไล่รูอะไรให้ตรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการทากาวบอลอีกชั้นหนึ่งนะครับกันรั่วครับตัวนี้เป็นหน้าแปลน260นะครับเนี่ยครับสามารถใช้กับเลื่อยได้นะครับเลื่อย 3008นะครับที่แบบไม่แยกอะตัวนี้สามารถเอาลงได้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการจะใส่คาบูเลื่อยก็ใส่ลงไปเลย ไอตัวนี้ผมแนะนำอีกอย่างคือน็อตที่จะใช้ยึดไอตัวหน้าแปลนเนี่ยกับ แปลนมีเนียมครับอย่าให้มันยาวเกินนะครับเพราะมันยาวเกินมันลงไม่สุดมันจะไปดันแข้งเครื่องนะครับแล้วเวลามันลงไม่สุดอ่ะ ไอ้ลมหรือว่าอากาศมันเข้าเนี่ยการติดการสตาร์ทเครื่องอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหานะครับการทำงานก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ลองไล่กันดูนะครับน็อตอย่าให้ยาวเกินนะครับตัวนี้จะใช้น็อตหัวแฉกหรือหกเหลี่ยมอะไรก็ได้ครับไขเข้าไปนะครับ เนี่ยไขให้แน่นแล้วก็เช็คดูนะครับ พอเสร็จแล้วครับหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ครับหน้าแปลนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการวางคาบูนะครับตัวนี้สำหรับเครื่องนี้ใช้คาบู260นะครับตัวนี้เป็นถังน้ำมันที่ผมทำขึ้นมาให้ลูกค้านะครับ เนี่ยครับเจาะเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับเราจะมาวางคาบูเรเตอร์กันนะครับตัวนี้เป็นคาบูเรเตอร์767หรือ260นั่นแหละครับ TU 260หรือว่าเครื่องพ่นยา767นั่นแหละครับตัวนี้เป็นคาบูลูกเล็กนะครับไม่ใช่ TL43 นะครับถ้าเอา TL43 มาใส่รูอากาศไม่ตรงกันนะครับ ตัวนี้ไขเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับลองประเก็นคาบูแล้วก็ไขเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองเครื่องกันนะครับลองสตาร์ทดูกันนะครับตัวนี้ไขเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเสร็จแล้วหน้าตาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการนี่ครับถังน้ำมันพิเศษของผมนะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้ติดถังน้ำมันนะครับเดี๋ยวลอง test กันดูก่อนนะครับว่าจะติดดีไหมนะครับเดี๋ยวเราเสียบสายแล้วก็แยกแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test เครื่องกันดูนะครับลองสตาร์ทกันดูเลยดีกว่านะครับไปชมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เรา test ให้ชมกันแล้วครับก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของไอ้คาบูผ้าปั๊ม กับเครื่อง328นะครับตัวนี้ก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องหลวมหรือว่า ไอ้ที่แบบว่าติดยากอะไรเงี้ยครับเวลาเครื่องหลวมแล้วมันเวลาเราปิดกองเงี้ยมันชอบดับนะครับสำหรับเครื่องไอ้พวกที่ใช้ลูกสูบเป็นตัววาล์วปิดนะครับไม่ใช่ดีดวาล์วครับอย่าง328อย่าง TD 40 T 200อะไรพวกเนี้ยครับ คือถ้าลูกหลวมหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างจะติดยากครับแต่ว่าพอเราเปลี่ยนมาเป็นผ้าปั๊มแล้วมันค่อนข้างจะช่วยปัญหาตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับ ก็เผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับในเผื่อท่านไหนสนใจก็ลองหาอุปกรณ์มาทำกันดูนะครับส่วนการทำก็จะมีพวกอะไรอะ แปลนมิเนียมนะครับที่สำคัญนะไอตัวเนี้ยผมไม่ได้ทำขายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการทำนานเหมือนกันนะครับ การเจาะการอะไรเงี้ยทางที่ดีก็คือซื้อมาทำเองดีกว่านะครับ แล้วก็ลองสงสัยตรงไหนก็ลองคุยกันดูครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของคลิปในวันนี้ผมก็คงต้องลากันไปเท่านี้แหละครับ แต่ว่าก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ โชคดีมีช่าง Channel แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้สวัสดีครับผม